โอเค สวัสดีครับ ช่อง Toytorich นะครับผม วันนี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มีท่าเด็ดๆ เป็นท่าไม้ตายที่รุนแรงมากเลยนะครับ อยากจะนำเสนอนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า อย่างดูในช่วงคลิป ต้นคลิปไปเนี่ย ก็จะท่าเนี่ยมันจะเหมือนกับท่าโหเดมซี่โรของมาคุโนะอุจิอิปปงเลยนะครับ เพราะมันรุนแรงมากนะครับ ถ้าเกิดใครได้เห็นและได้เรียนรู้น่าจะ เอาไปใช้ได้อย่างมีประโยชน์มากนะครับ ซึ่ง เกมเนี่ยนะครับก็คือเป็นเกมที่ Grandmaster โทเล่ เล่นนะครับ แล้วก็ใช้แท็กติกนี้ชื่อว่า Windmill นะครับ Windmill Tactic นะครับ ซึ่ง Grandmaster โทเล่เนี่ยเขาเดินที่บิชอปที่ตรงนี้นะครับ ในสถานการณ์ที่กระดานตอนนี้ก็ค่อนข้างจะยังสูสีกันอยู่นะครับ พอ Grandmaster โทเล่เลือกเดินบิชอปที่ตำแหน่ง F6 เนี่ยเปิดให้ queen โดนกินฟรีด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนก็คงทราบนะถ้าเล่น chess นี่ถ้า queen โดนกินเมื่อไหร่นี้แทบจะแพ้ได้เลยเนาะ queen ตัวที่มีประโยชน์มาก พอหลังจากที่คู่ต่อสู้ของ Grandmaster โทเล่กิน queen เข้าไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่คือกระบวนท่าแท็กติก windmill นะครับหรือผมจะเรียกว่าเดมซี่โรเลยแล้วกันนะครับ เรือบิชอปไม่ใช่ rook นะครับขึ้นมากิน เช็คนะครับ king ดำหลบครับ rook กิน pawn ครับ พร้อมกับเช็คนะครับ discover check king ดำหลบครับ rook มาเช็คอีกรอบหนึ่งครับผม นี่นะครับซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยนะครับ rook กลับมากิน บิชอปดำที่ B7 นะครับ พร้อมกับเช็คอีกรอบหนึ่งครับ king หลบนะครับ rook กลับเข้ามาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ได้ซ้ำไปซ้ำมาเกิน 3 ทีนะครับ แค่เช็คทีเดียวนะครับ king หลบอีกครับ หลังจากนั้นเนี่ย ตรงตำแหน่งตรงเนี้ย ฝั่งขาวเนี่ยสามารถเลือกที่จะกิน pawn ตัวนี้ก็ได้และกินเรือ หรือเลือกที่จะกิน queen ตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งในเกมจริงทาง Grandmaster เนี่ยเลือกที่จะกิน queen อยู่แล้วนะเพราะว่ายังไงกิน queen ก่อนก็จะได้เปรียบ เมื่อกี้เรายอม sacrifice queen ไปนะครับ ตอนนี้เราเลือกที่จะเอา มากิน queen เขาคืนนะครับ ต้องมาเดินที่ นี่ใช่ไหมครับหลบนะครับ แล้วก็ กลับมาได้กิน queen ไปครับ จะสังเกตนะครับโหมันกินไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เยอะมากแล้วเสีย queen ตัวเดียวแต่นี่กินเขาแทบจะทั้งยวงนะครับ มาทีเดียวเหมือนเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับท่านี้เรียกว่า windmill นะครับ เช็คซ้ำไปซ้ำมานะครับ จะรีให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูนะครับดูนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับเดินบิชอปนะมาตรงนี้นะครับเขาเปิดกินไม่ได้ด้วยเพราะว่า รุกค้ำอยู่นะครับ กิน queen มา รุกเข้ามาเช็คครับเนี่ยแล้วดูนะครับหายทั้งบางเลยนะครับเนี่ย หายไป3ตัวใช่ไหมพร้อมกับ queen อีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้กิน pawn ไปด้วยทำลายกำแพงทุกอย่างนะครับพายุไต้ฝุ่นมา ครับอันนี้นะครับ windmill tactic นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีก เกมหนึ่งนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในสถานการณ์ตอนนี้เราเป็นสีดำนะครับซึ่งสีดำนี่จะเป็นตัวค่อนข้างจะตามในเรื่องของตัวหมากมากเลยครับสีขาวนี่มีเยอะกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ใกล้กำลังที่จะถูกฝั่งขาวเนี่ย checkmate โดยการโดนบิชอปของฝั่งขาวเดินเข้ามาที่ตำแหน่งนี้นะก็จะโดน checkmate ทันทีแต่ว่าถึงแม้ว่าดำเนี่ยดูเหมือนจะเสียเปรียบทุกด้านและใกล้จะตายแล้วเนี่ยแต่ตำแหน่งของหมากดำเนี่ยก็คือมี pawn มีบิชอปอยู่ที่ตรงนี้กำลังคอย support rook อยู่ที่ตรงนี้นะครับซึ่งกำลังเซตอยู่ในท่า windmill attack พอดีเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า windmill attack ทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นก็คือ rook มากินม้าที่ตรงนี้ก่อนครับ king ต้องหลบเข้ามาที่ตรงนี้นะครับตาเดินตาเดียวนะครับ rook กลับมาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ king หลบนะครับ rook กลับมาเช็คอีกรอบหนึ่งครับกิน pawn เข้าไป king หลบอีกแล้วนะครับเพราะว่าโดน discover attack นะครับ บิชอป rook กลับมาเช็คอีกรอบหนึ่งครับ king หลบนะครับ rook กลับมาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ king ต้องหลบนี่นะครับ แล้วก็ rook กลับมา เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ king หลบครับ rook กลับมาเช็คอีกรอบหนึ่งครับ king หลบนะครับ rook กลับมาเช็ครอบหนึ่งครับ king หลบครับ อีกทีหนึ่งครับหลบครับพอแล้วครับกิน queen เข้าไปคุ้มแล้วครับผมโหดูเมื่อกี้จาก ตำแหน่งตัวหมากเยอะๆของขาวนะครับโดนท่านี้เข้าไปของทางฝั่งดำนี่คือกลายเป็นจากได้เปรียบนี่แพ้เลยนะครับเสียเปรียบขนาดนี้ครับหายหมดเลยนะครับเป็นพายุไต้ฝุ่นมากครับเดี๋ยวจะรีให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูนะครับจากตัวหมากเยอะๆนะครับหายไปทั้งแถบเลยนะครับ โดนเข้าไป Windmill Attack นะครับซ้ำไปซ้ำมาเรียกว่าเป็น Air Combo เลยนะครับเนี่ยมันต่อเนื่องมากเลยนะครับ เป็นหมากบังคับตลอดทุกตาเลยนะครับเนี่ย ไล่กินไปจนหมดเกลี้ยงกระดานเลยนะครับเป็นไงครับน่ากลัวไหมครับ Windmill Attack ครับ โอเคมาดูกันอีกที่ตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น Windmill Tactic อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งจะสังเกตนะ Windmill Tactic เนี่ยมันก็จะมีต้องมี Bishop แล้วก็ต้องมี Rook นะครับ2ตัวที่ช่วยกันคือณตอนเนี้ยอยากจะ Windmill Attack ด้วยการ Tactic ก็คือให้ Rook เนี่ยเดินเข้ามากินที่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าติด queen ที่ตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่ง queen ก็จะเป็นตัวที่เกะกะเราครับ เราก็จะเดินด้วยการเอา queen ล่อ queen ที่ตรงนี้นะครับ ล่อให้เขามากินนะครับ เพื่อทำลายอุปสรรคนะครับ ซึ่งพอหลังจากที่ถ้า queen เขากินนะเขางับเหยื่อแล้วนะ เรายอม sacrifice queen เลยนะครับ เพื่อผลประโยชน์ที่มากกว่านะครับ ก็ รุกเข้ามากินนะครับ กินครับ king ต้องหลบนะครับ สังเกตนะครับจะใช้ทั้งบิชอปใช้บิชอปแล้วก็ใช้ rook นะแล้วก็ king เนี่ยเดินได้แค่2ตำแหน่งนะครับโอ้โหแบบถูกบังคับให้เดินได้แค่เนี้ยทำให้ไปไหนต่อไม่ได้นะ rook ครับ king หลบครับ รุกครับ king หลบครับ มาถึงตรงนี้นะครับ คือเราจะเลือกมากิน queen ตรงเนี้ยเราก็ยังทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าลองอ่านหมากดูดีๆแล้วเนี่ยเรามีบิชอปตัวนี้หนุนอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งหมายความว่า พอรุกเราเดินไปที่เนี่ยก็กลายเป็น checkmate ไปเลยครับ king ไม่สามารถหนีไปไหนได้นะครับ เอาตัวไหนแก้ก็ไม่ได้ละ เอา เรือมากินก็ไม่ทันนะเพราะมีบิชอปตัวนี้เล็งอยู่นะครับ ซึ่งกลายเป็น checkmate เลย ไม่ใช่แค่ว่าเอาแค่กินอย่างเดียว นี่ก็คือ เขาตายได้เลยนะครับ สามารถ checkmate ได้ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับ ซึ่งก็ ขอบคุณสำหรับคอนเทนต์ เทคนิคต่างๆ ผมก็นำเนื้อหามาจากในเว็บ chess.com นะครับ ใครสามารถเข้าไปดูกระบวนท่านี้แล้วก็ลองทำโจทย์ได้ดูเองได้เลยนะครับผม ในหัวข้อชื่อบทเรียนว่า Windmill นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ